นี่มาว่าถึงเรื่องกรมหลวงชุมพรกันดีกว่า วิธีบนบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วอาจจะบนกันบ้าง บนก็คือหนึ่งข้าวปากหม้อ คำว่าข้าวปากหม้อหมายความข้าวปากหม้อที่ยังไม่เป็นเบงไข่ ตักมาหนึ่งถ้วย รายการที่สองหมูต้ม หมูธรรมดาต้มประมาณสักครึ่งกิโล ถ้าจนจนมากก็ชิ้นเดียวจะให้เล็กนัก และรายการที่สามก็ไก่ต้ม ถ้าจนมากมีทุนน้อยก็ไม่ต้องถึงตัวเอาชิ้นหนึ่งก็ได้แต่คนมีทุนมากต้องเอาถึงตัว อย่าขี้เหนียวนะขี้เหนียวเทวดาไม่ช่วย ต่อมาก็ทองหยิบฝอยทอง อย่างละก็อย่างละถ้วยเล็กๆก็ได้สองสามอันก็ได้นะ และต่อมาขนมจีนน้ำพริก เท่านี้ก็พอแล้ว แต่ว่าตามพิธีกรรม ถ้าจะบนท่านให้ใช้ของทั้งหมดที่ก่อนเวลาบนถวายก่อน เวลาถวายท่านกำหนดว่าเวลาตอนเช้าให้ใช้เวลา ก่อนสองโมงเช้าสิบนาทีไปก่อนหน้านั้นนิดหน่อยก็ได้ แต่ย้ายถึงสองโมงเช้า ถ้าจะแก้ตอนบ่ายตอนเย็นให้ใช้เวลาสามโมงเย็นแต่ก่อนเวลาสามโมงสามโมงเย็นสักสิบนาที เรื่องเหล้ายาปลาปิ้งไม่ต้องใช้กัน เวลานี้ท่านเป็นวิรุฬหก เมื่อก่อนเป็นวิรุฬหกชอบให้เขาแก้บนด้วยน้ำตาลเมา แต่เดี๋ยวนี้บอกไม่เอาแล้วลูกน้องมันมาก เดี๋ยวลูกน้องมันเมามนุษย์จะมีความลำบากเทวดาเมานี่ยุ่งแต่ความจริงเทวดาถ้าไม่กินน้ำตรงน้ำตาลก็ว่ากันเรื่อยเฉยไป